บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในตอนที่ 98 ครับดำเนินรายการโดยผมสุประชัยวุฒิชูวงศ์
และผมวริศ ลิ้มทองกุลครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าหากจะพูดถึงยี่ห้อหรือแบรนด์สินค้าที่เป็นที่นิยมของผู้บริโภค ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะคุ้นเคยแบรนด์ของประเทศที่พัฒนาแล้ว อย่างเช่น แบรนด์จากประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศในทวีปยุโรป ญี่ปุ่น หรือเกาหลีใต้ ซึ่งประสบความสำเร็จในการสร้างแบรนด์สินค้าของตัวเองในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับ สำหรับประเทศจีนเองในช่วงแรกที่จีนใช้นโยบายการปฏิรูปและเปิดประเทศเมื่อ 45 ปีก่อน ที่ทำให้จีนกลายเป็นโรงงานของโลก สินค้าแบรนด์ดังๆ ก็มาทำการผลิต Made in China กันอย่างมากมาย แต่ว่าสินค้าที่เป็นที่นิยมของชาวจีนส่วนใหญ่ ก็ยังคงเป็นยี่ห้อของต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สินค้าแฟชั่น เสื้อผ้า รองเท้า ไปจนถึงร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดต่างๆด้วยนะครับ
ใช่ครับคุณวริศสมัยที่ผมและคุณวริศไปเรียนที่เมืองจีนเมื่อกว่า 20 ปีที่แล้วนั้น สินค้าที่เราพบเจอจะมีอยู่ 3 กลุ่มนะครับ คือสินค้าแบรนด์ต่างชาติ สินค้าของจีนที่ไม่มีแบรนด์ และสินค้าจีนที่ทำปลอมเลียนแบบแบรนด์ต่างชาติ ทั้งนี้ก็เพราะว่าในอดีตนั้นจีนยังไม่มีเทคโนโลยีที่จะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูง การดีไซน์ออกแบบก็ยังไม่สวยงาม และยังไม่มีการทำการตลาดที่ถูกใจผู้บริโภค ดังนั้นสินค้าแบรนด์ต่างชาติจึงได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศจีน เพราะว่าคุณภาพดีกว่าสินค้าของจีนเอง และยังเป็นสิ่งของที่แสดงถึงสถานะทางสังคมอีกด้วยครับ
ใช่ครับคุณสุภชัย แต่ว่าสถานการณ์ทุกวันนี้ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ ทุกวันนี้คนที่ไปเที่ยวเมืองจีนก็จะพบว่ามีร้านที่เป็นแบรนด์ของจีนเองมากมาย ส่วนคนจีนเองก็นิยมสินค้าแบรนด์จีนเพิ่มขึ้น และที่สำคัญมีรายงานข่าวที่ระบุว่า สินค้าแบรนด์ต่างชาติกำลังเผชิญความยากลำบากในตลาดจีนครับพอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในวันนี้เราจะเล่าถึงสถานการณ์ที่สินค้าแบรนด์ต่างชาติ อาจจะพ่ายแพ้ในตลาดจีน รวมถึงจะลองสำรวจดูว่าสินค้าประเภทต่างๆนั้นมีแบรนด์อะไรบ้างที่เป็นเจ้าตลาดอยู่ในประเทศจีนนะครับ
ครับคุณวริศเราเริ่มต้นกันที่เรื่องของปากท้องนะครับ เมื่อพูดถึงร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดแล้ว ร้านชื่อดังที่คนทั่วโลกรู้จักก็คือ KFC และ McDonald's ใช่ไหมครับ โดยในประเทศจีนทั้ง KFC และ McDonald's ก็ยังเป็นที่นิยมอย่างมากอยู่ โดยปัจจัยที่ทำให้ทั้งคู่ยืนหยัดในเมืองจีนอยู่ได้ ก็เพราะว่ามีการปรับตัวให้เข้ากับตลาดจีน โดยออกเมนูเช่น โจ๊ก น้ำเต้าหู้ ปาท่องโก๋ ไก่ทอดรสหม่าล่า รวมถึงแฮมเบอร์เกอร์รสชาติแบบจีนนะครับ นอกจากนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า KFC และ McDonald's ได้ขายหุ้นส่วนใหญ่ของธุรกิจในประเทศจีน ให้กับกองทุนของจีนเมื่อหลายปีก่อน และก็ได้ใช้ผู้บริหารที่เป็นคนจีนด้วยครับ จึงตอบสนองต่อรสนิยมของผู้บริโภคชาวจีนได้มากขึ้น และทำให้ฟาสต์ฟู้ดสัญชาติอเมริกันทั้งสองร้านนี้ ยังขายได้ดีในเมืองจีนครับ แต่ว่าในช่วงไม่กี่ปีมานี้ฟาสต์ฟู้ดอาหารฝรั่งอย่างไก่ทอดและแฮมเบอร์เกอร์ ก็มีร้านที่เป็นแบรนด์ของจีนเข้ามาแข่งขันด้วยนะครับ เช่น Wallace Daicos Testen ร้านเหล่านี้คนไทยอาจจะไม่คุ้นชื่อ แต่ว่ามีสาขาจำนวนหลายพันร้านจนถึง 10,000 ล้าน ทั่วเมืองจีนครับ
นอกจากร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่เป็นอาหารฝรั่งแล้ว ในส่วนของร้านอาหารจีน แน่นอนว่าแบรนด์ของจีนยึดตลาดทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านหัวกัวหรือหม้อไฟอย่างไหตี่เลาซึ่งก็มีสาขาอยู่ในเมืองไทยหลายแห่งด้วยนะครับ ร้านหม้อไฟเนื้อแพะเสี่ยวเฟยหยาง ร้านอาหารจีนเจินกงฟุหรือว่าร้านน้ำเต้าหู้หยงเหอต้าหวัง ร้านอาหารแบรนด์จีนเหล่านี้นอกจากจะมีเมนูอาหารที่ถูกปากชาวจีนมากกว่าอาหารต่างชาติแล้ว ยังมีราคาขายที่ถูกกว่าร้านที่เป็นแบรนด์ต่างชาติด้วยครับ
ครับคุณวริศเรามาดูกันที่ร้านกาแฟกันบ้างครับ ถึงแม้ว่าชาวจีนจะดื่มชาเป็นหลัก เพิ่งจะมีความนิยมดื่มกาแฟกันเมื่อไม่กี่ปีมานี้ ทว่าร้านกาแฟชื่อดังอย่าง Starbucks ก็มีสาขามากกว่า 7,500 ร้านในกว่า 250 เมืองทั่วประเทศจีน โดยจีนถือเป็นตลาดใหญ่อันดับ 2 ของ Starbucks รองจากสหรัฐอเมริกา แต่ว่าตอนนี้ Starbucks กำลังเผชิญกับการแข่งขันจากร้านกาแฟสัญชาติจีนอย่าง Luckin Coffee ซึ่งร้านนี้จะมีโลโก้ที่เป็นรูปกวางสีน้ำเงินครับ Luckin Coffee เป็นร้านกาแฟที่มีสาขามากที่สุดในจีนถึงกว่า 20,000 สาขา ใครที่ไปเที่ยวเมืองจีนก็ลองหาชิมรสชาติกันได้นะครับ อีกร้านหนึ่งที่กำลังมาแรงก็คือ Cotti Coffee ครับ มีสาขามากกว่า 10,000 ล้านในประเทศจีนและ 28 ประเทศ โดยเมื่อต้นปีนี้ Cotti Coffee ก็ได้มาเปิดสาขาที่ประเทศไทยด้วยนะครับ ร้านนี้สร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็ว โดยการเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมฟุตบอลทีมชาติอาร์เจนตินา และมี collaboration กับกิจกรรมดังๆ หลายรายการด้วยครับ
ใช่ครับคุณสุภชัยล่าสุดมีรายงานข่าวด้วยว่า Starbucks กำลังพิจารณาทางเลือกต่างๆ ในการดำเนินธุรกิจในประเทศจีน ซึ่งก็รวมถึงการที่จะขายหุ้นให้กับผู้ลงทุนในประเทศจีนด้วยครับ เพราะว่ายอดขายของร้าน Starbucks ในประเทศจีน ลดลง 14%ในไตรมาสที่แล้ว และยังถือเป็นการลดลงของยอดขายติดต่อกัน 3 ไตรมาสด้วยครับ สาเหตุที่ธุรกิจของ Starbucks เผชิญความยากลำบากในประเทศจีนก็เพราะว่า ตอนนี้เศรษฐกิจในจีนชะลอตัวลง ผู้บริโภคชาวจีนจึงต้องประหยัดค่าใช้จ่าย โดยราคากาแฟของ Starbucks ในจีน ขายแพงถึงแก้วละกว่า 150 บาท ขณะที่ร้านกาแฟของคู่แข่งสัญชาติจีน ขายในราคาถูกกว่าประมาณครึ่งหนึ่งครับ นี่ยังไม่รวมการแข่งขันจากร้านชานม หรือเครื่องดื่มอื่น ๆ ที่เป็นคู่แข่งทางอ้อมด้วย เช่นร้านมี่เสวยที่คนไทยรู้จักกันดี แล้วก็ยังมีร้านเครื่องดื่มอีกหลายสิบแบรนด์ที่เป็นของท้องถิ่นของจีนเองด้วยครับ
ครับคุณวริศไม่ใช่แค่เรื่องของราคาที่ทำให้ Starbucks เผชิญความยากลำบากในจีน แต่ว่ายังมีเรื่องของการตลาดด้วยครับ ที่คู่แข่งเข้าถึงคนจีนได้มากกว่า เช่น Luckin Coffee ได้ออกกาแฟรสชาติสุราเหมาไถ และได้ทำของที่ระลึกร่วมกับวิดีโอเกมชื่อดังอย่าง แบดมินอูคง โดยผู้บริโภคชาวจีนรู้สึกว่า Starbucks ไม่ได้ให้ประสบการณ์อะไรที่พิเศษ และยังขายราคาแพงอีกด้วยครับ
ครับเรามาดูกันที่สินค้าไอทีบ้าง อย่างเช่นสมาร์ทโฟนนะครับ แบรนด์สมาร์ทโฟนที่ขายดีที่สุด 5 อันดับแรกในประเทศจีนปัจจุบันได้แก่ vivo Huawei Samsung Xiaomi แล้วก็ iPhone นะครับ โดยเมื่อกว่า 4 ปีก่อนที่สหรัฐใช้มาตรการกีดกันหัวเว่ยไม่ให้เข้าถึงเทคโนโลยีของสหรัฐ โดยเฉพาะระบบปฏิบัติการ Android ทำให้ยอดขายสมาร์ทโฟนของหัวเว่ยลดลงมากกว่าครึ่งหนึ่ง แต่หลังจากที่หัวเว่ยประสบความสำเร็จในการพัฒนาชิปรุ่นใหม่ แล้วก็สร้างระบบปฏิบัติการ Harmony ของตัวเอง ก็ทำให้หัวเว่ยกลับมายึดตลาดสมาร์ทโฟนได้อีกครั้ง ขณะที่ยอดขายของ iPhone ในประเทศจีนกลับลดลงอย่างต่อเนื่องครับ
ใช่ครับคุณวริศกรณีของหัวเว่ยมีปัจจัยที่ชัดเจนก็คือเรื่องของชาตินิยมครับ เพราะว่าชาวจีนรู้สึกว่าหัวเว่ยถูกรังแกอย่างไม่เป็นธรรม จึงเกิดกระแสร่วมแรงร่วมใจใช้แบรนด์ของจีนเอง ขณะเดียวกันบรรดาข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็ได้รับนโยบายให้เปลี่ยนจาก iPhone มาใช้โทรศัพท์แบรนด์ของจีนครับ
ครับเรามาต่อกันที่สินค้าหมวดเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน อย่างเช่น โทรทัศน์ ตู้เย็น เครื่องซักผ้า เครื่องปรับอากาศกันครับ สินค้ากลุ่มนี้แบรนด์ของจีนยึดตลาดเกือบทั้งหมดครับ ยกตัวอย่างเช่น Haier หรือ Haier Midea หรือเหมยเต๋อ Xiaomi Hisense แล้วก็ TCL เป็นต้นครับ ยิ่งทุกวันนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ มีระบบอัจฉริยะ คือเชื่อมโยงเข้ากับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตด้วยแล้ว เมื่อผู้บริโภคใช้สินค้าไอทีเช่นสมาร์ทโฟนที่เป็นระบบของจีนเองแล้ว ก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นแบรนด์ของจีนเองด้วยครับ
ครับคุณวริศเรามาดูที่สินค้ากลุ่มเสื้อผ้ารองเท้าและอุปกรณ์กีฬากันบ้างครับ ในกลุ่มนี้แบรนด์ดังอย่าง Nike และ Adidas ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับ แต่ว่าแบรนด์ของจีนอย่างหลีหนิงและอันตาก็ได้รับความนิยมเช่นเดียวกัน โดยทั้งสองแบรนด์นี้ก็มีขายในประเทศไทยด้วยครับ
ครับ เมื่อมาดูที่สินค้าราคาสูงอย่างรถยนต์นะครับ ในอดีตตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น รถยนต์ที่ขายดีที่สุดในจีนก็คือแบรนด์ Volkswagen ครับ ซึ่งถ้าใครไปเมืองจีนเมื่อ 10 หรือ 20 กว่าปีก่อน ก็จะพบว่ารถแท็กซี่เกือบทั้งหมดในจีนก็จะเป็นยี่ห้อ Volkswagen นะครับ แต่ว่าหลังจากที่รัฐบาลจีนมีนโยบายสนับสนุนรถไฟฟ้า ก็ทำให้ BYD แซงขึ้นมาเป็นรถยนต์ที่มียอดขายสูงที่สุดในประเทศจีน โดยครึ่งแรกของปีนี้ทำยอดขายไปได้มากกว่า 1.6 ล้านคัน เบียด Volkswagen ตกไปอยู่ในอันดับที่ 2 ด้วยยอดขาย 1.2 ล้านคัน นอกจากนี้แบรนด์รถยนต์ในอันดับรองๆลงมา ก็ล้วนแล้วแต่เป็นรถยนต์ยี่ห้อจีนเช่นกันก็คือ Chery Geely แล้วก็ฉางอันครับ ส่วนรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นอย่าง Toyota ที่เป็นแบรนด์รถยนต์ที่มียอดขายสูงที่สุดในโลกนั้น ในตลาดจีนกลับอยู่ในอันดับที่ 6 เท่านั้นครับ โดยทำยอดขายได้เพียงแค่ 640,000 คันในช่วงครึ่งแรกของปีนี้นะครับ
ครับคุณวริศในอดีตจีนลอกเลียนแบบสินค้าต่างชาติ ต่อมาก็เป็นโรงงานรับจ้างผลิตให้กับแบรนด์ต่างชาติ เพราะว่าการผลิตสินค้าให้มีคุณภาพสูงนั้นว่ายากแล้ว แต่การสร้างแบรนด์ยากยิ่งกว่าครับ แต่ว่าทุกวันนี้สินค้าของจีนไม่เพียงแต่มีคุณภาพ แต่ยังมีแบรนด์ของตัวเองที่เป็นที่นิยมด้วย นี่ก็คือยุทธศาสตร์ Made in China 2025 ที่รัฐบาลจีนตั้งเป้าจะเป็นผู้นำใน 10 อุตสาหกรรมแห่งอนาคต คือเทคโนโลยีสารสนเทศ หุ่นยนต์ พลังงานสีเขียวและยานยนต์สีเขียว การบินและอวกาศ วิศวกรรมทางทะเลและเรือไฮเทค อุปกรณ์รถไฟ พลังงานนิวเคลียร์และการผลิตไฟฟ้า วัสดุใหม่ ยาและอุปกรณ์การแพทย์ และเครื่องจักรกลทางการเกษตรครับ
ครับหลังจากยุทธศาสตร์ Made in China 2025 แล้ว จีนยังตั้งเป้าหมายด้วยนะครับ ที่จะก้าวไปสู่ยุทธศาสตร์ Made by China ซึ่งหมายถึงสินค้าที่ใช้เทคโนโลยีของจีน ออกแบบโดยคนจีน แต่ว่าอาจจะไปผลิตอย่างประเทศอื่น ๆ ที่มีต้นทุนถูกกว่า เหมือนกับการที่สินค้าแบรนด์ตะวันตก มาดำเนินการผลิตในประเทศต่าง ๆ รวมถึงประเทศไทยเรานั่นเองครับ ท่านผู้ฟังครับทั้งหมดนี้ก็คือความเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมของจีน ที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนในช่วงเวลาเพียงไม่ถึง 50 ปี หลังจากนโยบายการปฏิรูปและก็เปิดประเทศครับ ซึ่งนี่น่าจะเป็นกรณีศึกษาชั้นดีสำหรับประเทศไทยของเรา ซึ่งมีความจำเป็นอย่างเร่งด่วนที่จะต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจเช่นเดียวกันครับ
คุณผู้ฟังครับพอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ได้เพิ่มช่องทางการเผยแพร่ ทั้งผ่านแอปพลิเคชันพอดแคสต์บนโทรศัพท์มือถือ และผ่านทาง YouTube ด้วยนะครับ โดยสามารถค้นหาคำว่าบูรพาไม่แพ้ครับ รายการวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก